สวัสดีค่ะ หน่อยจร้าพานัว Channel ค่ะ มื้อนี้ก็เลิกงานแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ หลังเลิกงานก็จะไปไสกันค่ะ เลิกงานแล้วก็ไปย่างเลาะเนาะจ้า ตอนนี้ก็เลิก 5 โมงค่ะพี่น้องค่ะ คนโรงงาน สาวโรงงาน บ่าวโรงงานก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือแบบเฮ็ดงานโรงงานนะคะพี่น้องค่ะ หลังเลิกงานแล้ววันเสาร์เลิก 5 โมงสิไปไสดีกัน ลางคนก็ไปกลับห้องกลับบ้านกลับช่องเนาะ ลางคนก็ไปหาย่างเลาะห้างค่ะพี่น้องค่ะ ลางคนก็ไปเล่นตามคนเฮ็ดงานเนาะ ไปผ่อนคลายย่างเล่น คนหลายจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นโรงงานเนาะ บรรยากาศยามแลงก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เลิก 5 โมง คนหลายค่ะ คนก็เป็นพันคน สาวโรงงาน เลิกงานแล้วไปไส มาเบิ่งนำกันจ้า จะไปไสดีเลิกงาน <laughs> ส่วนตัวหน่อยแล้วก็คือเก่า ย่างเล่นสวนสาธารณะจ้าพี่น้องค่ะ มันแบบว่ามันผ่อนคลายดีเนาะ ก่อนอื่นก็ตอกบัตรแล้วก็เข้าย่างข้างทางหาซื้อของกินก่อนค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็ขายผักเนาะ ขายของข้างทางจ้ะพี่น้อง ขายของข้างทาง พ่อค้าแม่ค้าทั่วไปค่ะ ลืมไปว่ากาแฟเบิดจ้ะพี่น้องค่ะ เข้าเซเว่นซื้อกาแฟดำก่อน เซเว่นนี่ก็ของหลายค่ะ ไปหาซื้อกาแฟก่อนค่ะพี่น้องค่ะ กาแฟดำ กาแฟดำหมดพอดี ชงกาแฟดำกับกาแฟซองผสมกันแซ่บ เข้มข้นดี หากาแฟดำ <chuckles> เอากาแฟแบบว่า นี่ไง กาแฟเขาช่อง กินกาแฟเขาช่อง บังเอิญตอนแรกว่าสิเอาขวด เอากระปุกสีแดงค่ะพี่น้อง ลืมคาวว่ากระปุกสีแดงยังอยู่ ก็เลยสิเอาเขาช่องไปเทใส่ ย่างเลาะค่ะ ย่างเลาะของ หาของกินค่ะพี่น้องจ๋า เซเว่นนี่ของหลายค่ะ หลายทุกเซเว่นล่ะค่ะ ของหลายแรง เขาจัดของดีเนาะ พนักงาน นี่ได้แล้ว น้ำโออิชิ กินแล้วสดชื่นดี แม่นแท้ใส่น้ำแข็งแฮ่งสดชื่นเลยค่ะ น้ำโออิชิ ข้างตลาดก็สิมีพ่อค้าแม่ค้าขายของปกติค่ะ แต่ว่ามื้อนี้อาจสิบ่ได้ขายหลายร้านอยู่ เขาเจ้าหยุด เจ้าหยุดปีใหม่กัน บรรยากาศดีค่ะยามมื้อแลง พาเบิ่งบรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้องค่ะ อากาศยามมื้อแลงในเขตชุมชนก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะบ่ค่อยวุ่นวายปานใดค่ะ แต่ว่าก็มีกฎระเบียบเนาะ การเดินถนน แล้วก็การรถแล่น อยู่ในเขตชุมชนจ้ะ คนก็เลยหลาย เขาเจ้าก็ขายของข้างทางคือเก่า ก็เวลาจ่ายค่าที่ก็ เศรษฐกิจเขาเจ้ามาเก็บนำพ่อค้าแม่ค้า คนก็ทรงหลายแหน่เนาะ <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เลิกงานแล้วก็กลับห้องไผห้องมันเนาะ ลางคนก็ไปหาเลาะย่างเลาะตลาดตะเลีย ไปย่างเลาะห้างเนาะจ้ะเนาะ ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ค่ำมา ก็สิวนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ วนลูปอยู่จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดงานโรงงาน เช้าก็แล่นนำเวลา ยามมื้อแลงก็เลิกงานก็กลับห้องไผห้องมัน ตื่นยามมื้อเช้ามาก็เข้าเฮ็ดงานวนอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เบิดปีเบิดแล้ง นี่ ร้านผักประจำค่ะ
เอาเครื่องในไก่กันเลย
ร้านผัก ขายดีค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านผลไม้ เข้าเซเว่นซื้อของอีกก่อนค่ะ <laughs> ยังบ่จบ ยังบ่แล้ว <laughs> หน้าเซเว่นก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง ซื้อน้ำซื้อขนมไปกิน ไปย่างเล่น เขาเจ้าหยุดตั่ว พ่อค้าแม่ค้าเขาเจ้าหยุดหลายเจ้าอยู่ เพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่พอดีเนาะ ร้านผักผลไม้ เขตที่น้อยอยู่ก็รถก็หลาย คนก็หลาย เพราะว่ามันเป็นเขตชุมชนเนาะ เขตแบบว่า มันมีโรงงานเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยแบบว่า เขาเจ้าก็เลยขายของหลาย ขายของแบบข้างทางจั่งซี้นะ ย่างเลาะค่ะ นี่ ได้ของกินแล้วก็ย่างเลาะ <laughs> จะไปไสบัดนี้ <laughs> จะไปเล่นสวนค่ะ จะไปเล่น ก็เลยย่างอ้อมซอยค่ะพี่น้องค่ะ ย่างอ้อมซอย ย่างเล่นมิวสิกจ้ะ <laughs> ย่างอ้อมซอย ย่างเล่นมิวสิก คือแบบว่ามันแบบว่าเนาะ ช่วงเวลาที่แบบว่าบ่ทันได้ค่ำปานใด 5 โมงกว่า ย่างผ่อนคลายดี คันแม่นอยู่บ้านต่างจังหวัดก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้ก็อยู่เขตชุมชนเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศค่ำๆ แลงๆ มืดๆ กำลังมืด ตะเว็นตกดิน กำลังตกดิน ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเขาเจ้ากำลังยกถนนหนทาง ข้ามมาอีกฝั่งนี้ก็จั่งได้ย่างลัดมาทางพี้จ้ะ จะไปขอบบ่อจ้ะพี่น้องคะ จะไปย่างเล่นสวนสาธารณะเนาะ เขาเอิ้นสวนสาธารณะ สวนเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวนั่นแหละ ย่างเล่นมิวสิก ย่างข้างทาง ย่างมาเขาเจ้าเฮ็ดบ้านหลังบักใหญ่หนึ่ง กำลังก่อสร้างกันค่ะ บ้านเศรษฐี บ้านทหาร บ้านเขาเจ้าหลังใหญ่ๆ บ่ได้เจาะจงถ่ายบ้านเขาเจ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นแบบว่ากล้องแบบว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะ <laughs> เออ นั่นแหละ กล้องเขาดีอะนะ มันก็เลยแบบว่า อันนี้แหน่จักหน่อย อุ๊ย บรรยากาศงามแฮงเนาะ บรรยากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใส ยามมื้อแลงค่ะ ยามมื้อแลง ย่างลัดอ้อม ย่างลัดซอยค่ะ แต่ว่าก็บ่ไกลเด้อค่ะ ย่างเอา ย่างมาเรื่อยๆ ก็ประมาณ 10 นาทีล่ะ ย่างตะแนะตะแนะ ย่างมาเล่น อยู่แถวแบบอยู่ใกล้ๆ เนาะ อยู่ใกล้ๆ กับหม่องที่พักค่ะ ก็บ่ได้ไกล ก็เลยย่างบ่ไกลปานใด ย่างแค่ 10 นาที ย่างมาเรื่อยๆ ย่างเล่นมาเรื่อยๆ ว่างเนาะ เฮ็ดแบบว่า พู้นล่ะ วันอาทิตย์วันหยุดพู้นล่ะค่ะ จั่งเฮ็ดงานบ้าน <laughs> สิพาไปเล่นขอบบ่อค่ะ สิพาไปย่างเล่น บ่อแปด สวนสาธารณะ สวนเฉลิมพระเกียรติ โอ้ บักหุ่งต้นนี้คือดกคักแท้ อยู่หน้าบ้านเขาเจ้า <laughs> ค่ำมาฮุ่งมาอากาศดีเนาะ บรรยากาศดี ทรงสิเย็นๆ แหน่จักหน่อยเด้ เป็นหนาวๆ เย็นๆ แหน่จักหน่อย เย็นแบบว่า คือจั่งพายุเข้านี่เนาะ แต่ว่าหั้นบ่แม่น แดดส่อง ตะเว็นตกดินแล้วค่ะ คล้ายค่ำแล้ว พระอาทิตย์ตกดินแล้ว นี่สวนเฉลิมพระเกียรติ มาเล่นสวนนี่ล่ะจ้ะ หาทางเข้าก่อนค่ะ หาทางเข้า ประตูอยู่ไส <laughs> เอ้า คือปิดประตูดีแท้ <laughs> นี่ ฮู้แล้วว่าเป็นหยังคือปิดประตูดี เขาเจ้าย้านหมาแมวเข้าไปเนาะ ย้านหมาย้านแมวเข้าไป แบบว่าไป มันสิไปขี้ใส่สวนเขาเจ้าเนาะ นี่บรรยากาศขอบบ่อ บรรยากาศขอบบ่อคือเป็นหน้าแล้งเนาะ น้ำก็บกค่ะ น้ำบ่อแปดบก ต้นไทรมีแต่ต้นใหญ่ๆ คันแม่นมาหน้าฝนอากาศดีเด้พี่น้องจ๋า ต้นไม้ต้นไรเขียวงาม เขาเจ้าปลูกดอกไม้นำ ข้างๆ เขาเจ้าก็ปลูกดอกกุหลาบ ดอกดาวเรือง บัดทีนี้มันตายเนาะ ดอกดาวเรือง โอ้ มีแต่พันธุ์ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้ ดอกดาวเรือง ข้างๆ ขอบบ่อนะคะพี่น้อง แสดงว่ามื้อนี้มาแต่เว็นโพด 5 โมงกว่า คนบ่ทันได้ออกมาหลายปานใด หรือว่า <laughs> บ่ได้ถ่ายเอาคนก็บ่จัก <laughs> เขาเจ้าก็เริ่มทยอยมาเนาะ ย่างออกกำลังกาย แล้วก็ย่างข้างๆ เนาะ ย้านเขาเจ้าแบบว่า โอ๊ย เกะกะจังเลยนะ ก็มีมารยาทอยู่ ก็ย่างข้างๆ ฟุตบาท ข้างๆ เส้นขาวๆ เนาะ ย่าง เพราะว่าห่าลางคนเขาเจ้าก็มาแล่นไป นี่ย่างข้างฟุตบาท เขาเอิ้นหยัง ย่างข้างๆ เอา คันบ่มีคนนี่ย่างแบบนี้อยู่ค่ะ แต่ถ้ามีคนหลายๆ เขาเจ้ามาแล่น ก็หลบให้เพิ่นอยู่เดะ <laughs> ย้านแบบว่าขัดจังหวะเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้ากำลังแล่น เจ้าของสิไปย่างขวางเขาบ่ได้เด้อค่ะ <laughs> มันเสียจังหวะเขาเจ้าแล่นเนาะ เริ่มมืดแล้วจ้ะ ตะเว็นเริ่มตกแล้ว เริ่มมืดลงมาจักหน่อยแล้ว ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้ว น่าจะ 5 โมง 30 ไหม เพราะว่าหน่อยเลิกงานหน่อยก็ออกมาเลยนะ เลิก 5 โมง เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ ผู้เฒ่าผู้โอเด็กน้อยมาได้เบิดค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นสวนสาธารณะ เขาเจ้าบ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้บ่ให้เข้า บ่มีการว่า เพียงแต่ว่าอย่าเฮ็ดของเขาสกปรกเท่านั้นแหละ เขาเจ้ามาออกกำลังกายกัน ก็สิมีเทศบาลเนาะ เวลาใบไม้หล่น เพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ เขาเจ้าก็มากวาดใบไม้ นี่ล่ะค่ะ เวลาหน่อยว่างหน่อยก็มานั่งเล่นสวน สวนสาธารณะ ห่าลางเทื่อก็มาผู้เดียวซะส่วนมากก็สิมาผู้เดียว มานั่งเล่นผู้เดียว ผู้คนมากมายเขาเจ้าก็มาออกกำลังกาย มาแล่นมั่ง มาเล่นมั่ง มานั่งเอาบรรยากาศมั่ง อิหยังประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาย่างเล่น มานั่งเล่นคือกัน คล้ายๆ ว่าแบบว่า มันผ่อนคลายดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันผ่อนคลายดี มันรู้สึกว่ามันสบายอะ มันสบายหูสบายตา มันสบาย มันสบาย มันสะอาดสะอ้านดี ข้างๆ ก็สิเป็นป้ายเนาะ ป้ายสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตึกนี่ก็ ข้างๆ ก็สิมีตึกค่ะ เป็นตึก เป็นบ้าน เป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเนาะ เป็นตึกให้เช่า ก็ม่วนดีเดะล่ะเนาะ แบบว่ามาอาทิตย์ละเทื่อ มาวันอาทิตย์ก็ดี ก็ดีคือกันเดะ เพราะว่ามันแบบว่า เรามาผ่อนคลายเนาะ เรามาผ่อนคลายแบบว่ามันก็รู้สึกดีเนาะ ได้มาผ่อนคลาย อันนี้ก็สิเป็นสวนเล่นค่ะ สวนเด็กน้อย ผู้ใหญ่ เป็นเครื่องออกกำลังกายค่ะพี่น้องจ๋า ก็ดีเด้อค่ะ มีเครื่องออกกำลังกายพร้อม เด็กน้อย ผู้ใหญ่ ผู้เฒ่า คนสูงวัยค่ะพี่น้องค่ะ คนกลางวัย คนสูงวัย เขาเจ้าก็มาออกกำลังกาย มันมีครบทุกอย่างเลย ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายอีหลี เพราะว่ามันมี เราจับต้องได้ มันสามารถเล่นได้ เล่นเครื่องออกกำลังกายสามารถเล่นได้ทุกเครื่องเลยค่ะ แต่ว่ามันก็สิ บางเทื่อมันก็อันตรายแหน่ เพราะว่ามันอยู่ที่เราควบคุมน้ำหนัก อันนี้เป็น <laughs> ม้าโยก ม้าปั่นบ่ เขาเอิ้นอิหยัง <laughs> เขาเอิ้นอิหยังบ่รู้คือกัน แต่ว่าเป็นเครื่องออกกำลังกาย ก็ดีคือกัน ดีแบบว่ามัน เหมือนเราเล่นชิงช้า แบบว่าเป็นเด็กน้อย สมัยเป็นเด็กน้อยอยู่อนุบาลนั่นนะ แต่ว่าเวลาเราเล่นเราก็ระวังเอา มันก็อันตรายระดับหนึ่งอยู่ ความเร็วของเขา ความแบบว่า เราแบบว่าทุ่มน้ำหนักลง นี่ก็แนวหมุน นี่ <laughs> จักรยาน นั่งจักรยานจ้ะ มาเบิ่งเขาเจ้าเตะตะกร้อพี่น้อง นี่แนวปั่นจักรยาน จักรยานนี่ง่ายที่สุดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแบบว่าปั่นเอา มันบ่อันตรายปานใด มันสามารถจับต้องได้ บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ อากาศดีแฮงค่ะ อากาศดีอีหลี ขนาดช่วงฤดูใบไม้ผลิเด้นี่ แม่นจ้ะ นี่ล่ะค่ะ มาเบิ่งเขาเจ้าเตะตะกร้อ มันผ่อนคลายดี <laughs> มานั่งเล่นออกกำลังกาย มานั่งแบบว่าชิลๆ มาเบิ่งผู้ชายเตะตะกร้อ บ่ฮู้จักไผจักคน <laughs> เขาเจ้าก็มาเตะตะกร้อกันเนาะ เขาเจ้าเลิกงานตะเว็น เขาเจ้าก็มาเล่น ออกกำลังกายมันก็ผ่อนคลายไปอีกแบบหนึ่งเนาะ นั่งไปยิ้มไปหัวเราะไป <laughs> เขาเจ้าเล่นเนาะ แบบว่า มันก็เพลินไปเดะล่ะเนาะ <laughs> มันเพลิน <laughs> จุดนี้ก็สิเป็นจุดเขาเจ้าเตะตะกร้อเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าเตะตะกร้อออกกำลังกาย มันเป็นโซนที่แบบว่าเขาเจ้าเล่นกันน่ะเนาะ เล่นตะกร้อออกกำลังกายกัน ก็คือสิบ่ได้เดิมพันกันดอก มันก็คือเล่นธรรมดานี่ล่ะมั้ง เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ซีเรียส บ่ได้มากดดันกันนะ เขาเจ้าเล่นแบบเบิ่งท่าทางแล้วเขาเจ้าเล่นชิลๆ ไม่ได้กดดันอะไรกัน ก็น่าสิเล่นธรรมดานี่ล่ะมั้ง แล้วก็นั่งเบิ่งเขาเจ้าเล่นเนาะ มันก็เพลินดีเดะล่ะ <laughs> เริ่มค่ำแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ก็สิได้กลับบ้านแล้วค่ะ ก็สิได้ย่างกลับบ้านแล้วค่ะ 5 โมงจะ 40 แล้ว 5 โมงกว่าแล้ว นั่งเบิ่งอีกสักแป๊บหนึ่ง <laughs> เริ่มมืดแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ <laughs> ค่ำแล้วก็สิกลับห้องค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำบาดนี้ เฮ็ดแนวอยากแนวกินค่ะพี่น้องจ๋า ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับหน่อยจร้าพานัวด้วยนะคะ ไปค่ะ ค่ำแล้ว สิได้กลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> นี่ ปั่นจักรยาน ก็สิได้ย่างกลับคือเก่าล่ะค่ะ บ่ไกลกันค่ะกับหม่องพักเนาะ ย่างประมาณ 10 นาทีก็ฮอดแล้ว นี่บรรยากาศ <laughs> อีกจักหน่อย <laughs> ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ